อ่าครับก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธี การ ทำ clipping mask นะครับ clipping mask นะครับ ด้วยโปรแกรม Photoshop นะครับ cs6 นะครับ แต่ว่าตัวอื่นก็น่าจะทำได้นะครับ รูปแบบมันคำสั่งมันไม่ไม่ต่างเท่าไหร่นะครับ มาทำกันเลยนะผมก็จะทำใน รูปแบบตัวนี้นะครับ นะครับ ก็จะใช้ มันจะมีภาพใช้ใช้ภาพภาพหนึ่งครับนะใช้ภาพนี้นะครับ นะครับ ก็มาทำกันเลยนะครับ ให้เราเปิดภาพขึ้นมานะครับ ผมก็จะใช้ภาพเดิมนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ ก็ให้เรา มาที่ตัวนี้ตัวแท็กนี้นะครับ เพื่อพิมพ์ตัวอักษรนะครับ ก็กะขนาดแล้วก็ พิมพ์ตรงกลางนะครับ เลือกสีนะครับ ตอนนี้ผมจะเลือกสีขาวนะครับ ก็พิมพ์เลยนะครับ อ่าครับ อันนี้ถ้าใครต้องการแต่งนะก็ให้ระบายนะครับ ระบาย ให้เราระบายก่อนครับ เสร็จแล้วก็ มาแต่งตรงนี้นะครับ ก็ อันนี้คือนะครับ ความห่างของตัวอักษรนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นความสูงนะครับ ผมจะเอาสูงประมาณไม่มากนะครับ อันนี้ถ้าใคร มีเวลาก็คือแต่งไปได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็จะเท่านี้ก่อนนะครับนะเพราะว่า จะได้ไม่เสียเวลากันครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ คราวนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรา enter นะ หรือไม่ก็ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ คราวนี้ก็มาที่ตัว move to นะครับ อันนี้ก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนเลื่อนลงก็แล้วแต่นะครับนะครับ ให้เรา Control T นะครับ หรือไม่ก็มาที่ตัว edit edit นะครับ แล้วก็ตัว free transform นะเออ Control T นะครับ คลิกเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ให้เรากดชิปค้างไว้นะครับ ผมก็จะยืดด้วยตัวนี้ดีกว่านะครับ กดชิปค้างไว้แล้วก็ยืดนะครับ อ่านะครับ คราวนี้ เราสามารถจะใช้ตัว cursor นะ ตรงแป้นนะได้นะครับ คราวนี้ ถ้าเราต้องการที่จะแต่ง ในส่วนของพวกนี้นะครับ ตรงมุมนี้นะครับ ก็ให้เรากด Control นะ กดแป้น Control ค้างไว้นะครับ เห็นไหมจะมีหัวลูกศรนี้ เราสามารถที่จะยกขึ้นได้เลยนะครับ ยกขึ้น นะครับ ในส่วนนี้เราสามารถที่จะบีบได้นะครับ ครับ โอเคนะครับ คราวนี้ให้เราติ๊กถูกนี่นะครับ หรือไม่ก็ enter นะครับ ต่อไปนะครับให้เราทำการปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกตัวนี้ลงมานะครับ ครับ จากนั้นก็ เลื่อน เลื่อน แท็กเนี่ยลงมาข้างล่างนะครับ อ่า คราวนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะทำการ clipping นะครับ ก็ clipping อย่างแรกเลยนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ให้เรา คลิกขวา เอ่อ คลิก ที่ตรง layer ศูนย์นะครับ แล้วเราคลิกขวาตรงนี้นะครับ เราจะเจอคำว่า create clipping mask นะครับ อ่า อันนั้นเดี๋ยวนะครับ แต่แต่ถ้าเรามานะ ถ้าเรามาคลิกตรงนี้นะครับ มันจะไม่มี เห็นไหมครับ คือมันจะไม่มีนะครับ นั้นถ้าเกิดว่าใครดูวิดีโอก็ ขอให้ดูให้จบนะครับ เพราะว่าบางทีผมก็โดนว่าเพราะว่า กดแล้วไม่เจอนะครับ อ่า คราวนี้นะครับ ให้เรากดตรงนี้พื้นที่ว่างรอบนอกนะครับ กดไปนะครับ create clipping mask เห็นไหมครับ ก็คลิกเลย ครับนี่ครับ นี่คือวิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ อ่า คราวนี้ ให้เรากด Ctrl Z นะครับ เพื่อกลับไปตัวเดิมนะครับ Ctrl Z หรือไม่ก็จะมาที่ Edit ก็ได้ นะ Edit อ่า Undo นะ หรือว่า Ctrl Z เนี่ยนะครับ เหมือนกันนะครับ อ่า คราวนี้ตัวที่สองนะ วิธีที่สอง ให้เรากดแป้น Ultimate นะครับ แป้นกดแป้น Ultimate หรือว่าแป้น Alternate อะไรเนี่ยค้างไว้นะครับ นะ กดค้างไว้นะครับ มันจะมีเห็นไหมสี่เหลี่ยมแล้วก็ลูกศรนะครับ นะครับ ก็ให้เราคลิกลงมาเลย คลิกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกเมาส์ จบแล้วนะครับ อันนี้คือ การใช้ Clipping ตัวที่สองนะครับนะตัวที่สอง อ่า ต่อไปนะครับ ต่อไปเราจะใช้ เราจะใส่ พื้น สีพื้นนะครับ ก็ให้เรามาที่ตัว Layer นะครับ บวก บวก Create New Layer ไปอีกตัวหนึ่งครับ เอาตัวเดียวนะครับ ครับ คราวนี้ก็ให้เราเลื่อนลงมา ต่อไปนะให้เราเลือกสีนะครับ ผมจะใช้ตัวสีสีโทนอ่อนนะ ก็โอเคนะครับ หรือว่าใครจะใครจะยิงด้วยไอ้ตัว gradient ก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับจะเราจะใช้ gradient ก็ได้นะครับ ก็โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ ให้เรากดเป็น อ่า Alternate นะครับ หรือเป็น Ultimate อะไรเนี่ยนะครับ เป็น A L T นะครับ Alternate แล้วก็ Delete นะครับ เสร็จแล้วครับ นะครับ ไอ้ตัวนี้กดเป็น Alternate แล้วก็ Delete นะครับ สองแป้นนะ ใช้แค่สองแป้นนี้นะครับ ก็ จะได้พื้นหลัง เอ้ยจะได้พื้นของภาพนะครับ คราวนี้ต่อไปให้เรามาคลิกที่ตัวนี้นะครับ ตัว layer ศูนย์นี่นะครับ ก็ให้เรา ปรับนะครับ หรือ Control T นะครับ หรือไม่ก็ Free Transform นะครับ Control T นะครับ หรือ Free Transform นะครับ ก็ เสร็จแล้วก็กด Shift ค้างไว้ กด Shift ค้างไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็ให้เรายืด คราวนี้ก็ หา หาจุดที่เราต้องการให้ให้มันอยู่ในในตัวอักษรนี่นะครับ โอเคนะครับคราวนี้ก็ enter หรือไม่ก็คลิกที่ศูนย์นี่นะครับ อ่าครับก็เรียบร้อยนะครับ ครับวันนี้ผมก็แนะนำไว้นะครับว่าการใช้ clipping เนี่ยวันนี้ผมแนะนำให้ใช้สองตัวนะครับ ในสองตัวนี้ก็ สามารถที่จะไปปรับแต่งได้นะครับนะครับ ใช้ประโยชน์ ก็น่าจะใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ ครับวันนี้ผมก็ แนะนำวิธีการทำ clipping mask นะครับ clipping mask นะครับ ด้วยโปรแกรม Photoshop นะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ